ครับพร้อมส่งนะครับ ผลิตภัณฑ์นายต้อมอบโอ่งนะครับ มีงาน 2 ชิ้นนะครับ ขาตั้งนะครับ แล้วก็ฝาปิด โอ่งนะครับ2ใบนะครับ เตาอั้งโล่นะครับ จะชุดอุปกรณ์ตัวเกี่ยวตัวตะขอข้างในนี้นะครับฝากด้วยนะครับ เดินทางไกลนะครับ กับผลิตภัณฑ์นายต้อมอบโอ่งนะครับ ปึ๊บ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 นะครับ ประมาณนี้นะครับ2ชุดนะครับ รอบนี้นะครับ รถวิ่งรับนะครับจัดเก็บเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ รถวิ่งส่งนะครับ บริการ นะครับ ใกล้ไกลนะครับ ผลิตภัณฑ์นายต้อมอบโอ่งนะครับ คิดค่าขนส่งนะครับ เราก็ตีเหมาให้เลยนะครับ สนใจยังไงก็ฝากติดต่อติดตามนะครับ กับผลิตภัณฑ์นายต้อมอบโอ่งนะครับ มีงาน2ตัวนะครับ โอเคนะครับมีโอ่ง2ใบนะครับ พร้อมส่งนะครับ สนใจผลิตภัณฑ์แบบไหนอย่างไรก็ค่อยติดต่อมานะครับขนส่งวิ่งส่งถึงหน้าบ้านท่าน ฝากผลิตภัณฑ์นายต้อมอบโอ่งด้วยครับผม